ปาดมาฮอดแล้วนะครับถ้ำลุงเตียงนะครับลุงเตียงสิริคันนะครับซึ่งเป็นวีรบุรุษของชาวจังหวัดสกลนครครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ทั้งเมื่อยทั้งสาวทั้ง น้ำกับบไดเอามาครับลืมอยู่ในรถนะครับ เฮ้ย เสียงอีหยังอะนะ โอ้ย โอ้ย นะครับนี่นะครับ นี่ก็คือ ถ้ำลุงเตียงนะครับและพวกพวกที่เคยมาอาศัยนะครับ หลบซ่อนนะครับ เวลาเกิดมีสงครามมี ฝ่ายตรงกันข้ามมานะครับ แล้วเราก็สิไปต่อหรือสิพอสำนี้มาเบิ่งเอาพี่น้อง อ่าป้ายนะครับ ถ้าเดินไปนี่ก็จะเป็นถ้ำนะครับนี่ ขวามือนะครับที่ ถ่ายให้ดูนะครับถ้าตรงไปนะครับ จะเป็นจุดชมวิว โอ้ยชมวิวไหนๆเนาะมันนี่ เอาเป็นว่า เอาง่ายๆนะครับมาเบิ่งนะครับห้าร้อยห้าสิบแปดเมตร ครึ่งกิโลครับพี่น้องโอ้ย ยิ่งนี่ลึกเข้ามาแล้วนะครับลึกเข้ามา ประมาณจากถนนเส้น อ่า เส้น สกลนครกาฬสินธุ์นี่ ก็จะ ลึกเข้ามาประมาณ สามถึงสี่ กิโลแล้วก็เดินมาอีก ประมาณ กิโลครึ่งนะครับ แต่จะเป็นทางลาดชันนะครับ ข้าขึ้นไปนี่สิบีนโนนพี่น้องเอ้ย บีนโนนบีนภู โอ้ยเนาะ มาเป็นกำลังใจซอยผมเด้อครับเด้อ ว่าสิรอดหรือบ่รอดน้ำก็บ่ได้เอามาครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ใบมะกรูดใบมะนาว นะครับเป็นกำลังใจช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับนะ มาขอกำลังใจจากพี่น้องนะครับท่านใดที่ยังบ่ได้กดติดตามอย่าลืมนะครับ ช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ เป็นช่องที่ มีสาระแน่บ่มีสาระแน่นะครับนะเป็นช่องเกี่ยวกับ นี่แหละ ว่างๆก็สิพาน้อง พาพี่น้อง เอฟ ซี มาท่องเที่ยว เดินทาง นะครับถ้าเมื่อเวลาทำงานก็ถ่ายงานนะครับ แล้วก็ ถ่ายในสถานที่ที่ไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณ เป็นอย่างสูงนะครับที่ กดติดตามผมมาแล้ว และก็อย่าลืมท่านที่กำลังจะกดติดตามนะครับ ตัดสินใจกดเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ โอ้ย ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง ลงเนินนะครับนะ ก็จะค่อยยังชั่วแน่ ต่อไปนี่เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว บืนโนนครับพี่น้องเอ้ย น้ำก็บ่ได้เอามา โอ้ย สู้สู้